ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้ ผมสั่งอะไหล่มาเพิ่มอีก นะครับอะไหล่เข้า ครับก็ สวัสดีครับ วันนี้อะไหล่ที่ผมสั่งเข้ามานะครับ คืออะไหล่ที่จำเป็น ครับหนึ่งงานซ่อมนะครับแล้วก็ เอามาใส่ปรับแต่งให้ ลูกค้านะครับเวลาออกไปซ่อม หน้าแปลนแถมสามครับ ครับหน้าแปลนตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะแกะออก วันนี้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะครับถ้าผมว่างนะครับ แล้วก็ถุงผ้า ไซส์พิเศษมาแล้วนะครับ ถุงผ้าไซส์นี้ ครับใหญ่หนา ก็เวลาสีข้าวได้ประมาณสามกระสอบนะครับค่อยจะได้เปลี่ยน คือตัวนี้ไซส์พิเศษ สั่งทำพิเศษเลย สั่งมาเยอะ ผ้าที่แถมไปกับเครื่องนะครับ เวลาเขาแถมมานะครับมันจะเป็นผ้าชนิดบางๆครับแต่ตัวนี้ หนานะครับ กล่องสวิตช์ ซ้ายขวา สี่สาย กับห้าสาย ครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะได้ใช้นะครับต่อไป เป็น เป็นตะแกรง ตะแกรงของ ตัวนี้ นะครับข้างในนะครับ มี มี หนึ่งจุดห้า มิลกับ สอง มิลนะครับ แต่ว่าตัวที่ติดไปกับเครื่องมันน่าจะเป็น สอง มิลนะครับ แต่ความจริงเราใส่ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ ถ้าเกิดว่า ไม่สีข้าวหนักจนเกินไป ใส่ หนึ่งจุดห้า ลำจะละเอียดมากขึ้น ใส่กับตัวนี้ข้างใน พัดลมชุดนี้นะครับ ถ้าลูกค้าส่งมาให้ดัดแปลงผมสามารถดัดแปลงให้ได้ทุกรุ่นนะ สีข้าวตั้งแต่รอบเดียวนะครับมันจะบดออกมาเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปบด แกลบนะครับสั่งมาเยอะ ตัวนี้นะครับปกติฟัน ฟันชุดบดนะครับแต่ก่อนผมขายหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่ง แต่ว่า อะไหล่มารอบนี้นะครับ ปรับราคาขึ้นสูงมาก นะครับ ชุดชุดบด ชุดฟันบดข้างในครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ ลอง ให้โรงกลึงเขาสั่งทำโรงกลึงเพื่อที่ลูกค้าจะได้ซื้ออะไรที่ถูกลงนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเฉพาะ เฉพาะฟันมันก็ได้ แล้วก็แล้วก็สลัก ตะแกรง เกรด เอ อย่างดีนะครับ สามหมุด นะครับ ทีนี้เขาตี mark มาอย่างนี้ ตี mark มา นี่นะครับไม่ติด แต่รอบนี้ แต่รอบนี้เขาตีมาสี่หมุดนะครับ สี่หมุด แต่เป็นโรงงานเดิม ครับตีมาสี่หมุด ก็หมุดก็โอเคนะครับหมุดไม่ลึกจนเกินไป หมุดไม่ลึกจนเกินไป ถ้ามันลึกจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้แตกไว ถ้าตัวหมุดลึกจนเกินไปนะ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ ส่วน ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สั่งไปแล้ว ใช้ดีไม่ดีก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ดีที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาตะแกรงเครื่องสีข้าว หนึ่งปีถ้าไม่โดนหินแบบจังๆนะครับ หรือว่าโดนโดนก็ได้ แค่เรามี แค่เราคุมเครื่องอยู่นะครับคุมเครื่องอยู่เราสามารถแก้ได้ครับถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงแปลกๆ ได้ยินเสียงแปลกๆในห้องเครื่องนะครับในห้องการสีข้าว มันจะมีเสียงแปลกๆเลยนะครับถ้าไม่ใช่เม็ดข้าว สมมติว่าเราขัดอยู่ที่เลขประมาณเลขสี่เลขห้านะครับ ได้ยินเสียงแปลกๆปุ๊บ เราหมุนมาเลขศูนย์เลยนะครับหน้าแปลนจะอ้าออก อ้าออกแล้วจะทำให้ มันดันมันดัน สิ่งผิดปกติออกมาหน้าออกมาข้าวได้เร็วขึ้น ไม่ต้องหยุดเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแปลนแซมสามรุ่นนี้ ถ้ามีเสียงแปลกๆปุ๊บ เราบีบให้มันอ้าเลย เพราะว่ารอบฟิล์มเยอะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดลึกๆอีกทีหนึ่งทำไมต้องเป็นหน้าแปลนตัวนี้ บัวครับ
เมื่อสาวเบิ่งกัน ว่ามันน่ะ เอาเร่งน้ำลงแก่
ไผ่เป้ง
เอามือได้หนีมันจะได้เกี่ยวเขามันน้ำติด มันเคยลุยน้ำเนาะ ไอ้เนี่ย ไอ้หนีว่า
แล้วก็เป็น
น้ำลงน้ำ
ลูกปืน โมเล่มอเตอร์นะครับ อย่างดี นะครับหมุนซ้ายหมุนขวา ตอนนี้ผมสั่งมาไว้งานซ่อม แล้วก็เผื่อลูกค้าอยากได้นะครับลูกค้าที่มันแตกลูกเดียวนะครับเราก็เปลี่ยนลูกเดียวก็ได้ที่อยากประหยัดนะครับตอนนี้ผมขายสามร้อยห้าสิบไม่รวมส่ง ก็นี่เป็นพวกคาปาสตาร์ท คาปาสตาร์ท คาปา run ครับ ในงานซ่อมที่ผมเข้าไปนะครับ ถ้า มันจะได้ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับถ้าเกิดว่าเป็น เป็นมอเตอร์ มอเตอร์ตัวเล็กตัวสีเทาถ้าเป็นของรุ่นอื่นนะครับไม่ใช่ของสามยอดเนาะหรือว่าเป็นของสามยอดก็ช่างนะครับ เวลาผมเข้าไปมันจะมี มันจะเขียนไว้นี่นะครับ ดี ซี อ่าสองร้อยห้าสิบจูลเนี้ย อ่าสองร้อยจูลเงี้ย ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนที่ เราเข้าไปแล้วกำลังไฟมันไม่ถึงนะครับ ผมไม่ได้ใส่ ตัวเดิมเข้าไปนะครับปกติสองร้อยจูลผมจะเพิ่มเข้าไปอีก ครับ เพื่อที่ให้มันสตาร์ทเร็วขึ้น งานซ่อมมันได้ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับ ก็ถ้าเราไปใส่ตัวเดิมมันก็ก็เสียเหมือนเดิม เราก็ต้องเพิ่มมันเข้าไปรันเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องดูกำลัง การใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้ว จับเปลี่ยนจับเปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ครับไอ้พวก ระบบไฟพวกนี้นะครับ แล้วก็นี่ลูกปืนรถเกี่ยว ครับ ทำไมเขาเปลี่ยนเป็น เอ็น เอส เค เดี๋ยวผมดูข้างในก่อน
แม่งเนี่ยจำกัด
นี่ครับ เอ็น เอส เค ลูกปืนใหญ่ ลูกปืนมันจะใหญ่ ไม่ใช่ลูกปืนเล็ก ถ้าลูกปืนเล็กแตกเร็ว บ่ารองรับ ตัวนี้ไม่มีฝาปิด ไม่มีฝาปิดก็ไม่น่าจะเสียเร็วนะครับ เพราะว่า เพราะว่าบ่ามันใหญ่ บ่ามันใหญ่ ถ้าเรา มันไม่มีฝุ่นเข้าไปนะครับ เวลาเราเปลี่ยน เวลาผมเปลี่ยนตัวนี้ ผมเปลี่ยนก็ไม่เห็นฝุ่นเข้าไปนะครับ เพราะว่าข้าวมันดันออกมาข้างหน้า ไม่ได้ดันถอยหลัง ครับสั่งมาเยอะเลย ครับ ก็ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากได้อะไรตัวไหนนะครับ หรือเครื่องสีมีปัญหายังไงนะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ผมได้คัดมาแล้ว หรือว่าเนี่ย ถ้าเป็นของโรงงานเขาทำมาเห็นไหมครับ มันไม่มีรอบฟรี ไม่มีรอบฟรี ผมก็ปรับแต่งก่อน ก่อนส่งให้ลูกค้าทุกตัว ไม่ใช่ว่าเขาส่งมายังไง ผมส่งไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ไม่ใช่นะครับ ผมต้องตรวจสอบทุกตัว ครับ ลูกค้าถึงจะได้ของดีไปใช้นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ